ช่วง Bestb3zst Factory สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Bestb Best Factory นะคะ วันนี้โรงงานของ Best Best เนี่ยอยากจะผลิตผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือเป็น Liquid Tape นะคะเบสเนี่ยชื่นชอบ Liquid Tape Collection หนึ่งอยู่ก็คือ Liquid Tape Collection เนี้ยที่เป็น Hello Kitty My Melody นะคะ แต่เวลาเบสจัดกระเป๋าเนี่ย เบสจะขาด Liquid Tape ลายชินนามอนที่มันน่ารักน่ารักแบบเนี้ย จะทำยังไงดี ไม่ต้องห่วงไปค่ะทุกคน โรงงานของเบสเบสในวันนี้เนี่ย จะผลิตจะผลิตผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ขึ้นมานะคะทุกคน เออ ก็มีความแบบพูดผิดนิดนึง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มผลิตกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็อยากจะได้เป็น liquid tape ลายชินนามอนเป็นแบบลายมาสคอตแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเขาก็จะออกแนวเป็นเหมือนกับตั้งๆขึ้นมาใช่ปะตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้อ่ะ เออ จึงจึงโอ้ยขีดเส้นยังเบี้ยวเลยเบสเอ้ย อ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ใครรับสอนวาดรูปก็มาสอนเบสได้นะคะ แล้วก็จะต้องมีขาเขางอกลงมาใช่ไหมเออ ตามแบบทั้งสองอันเลยก็ต้องมีขาชินนามอนงอกออกมา แบบนี้มีขาออกมา จึง <laughs> ได้ไหมคะทุกคน แล้วก็ต้องมีแขนด้วย มีแขนนิดนึง เออ มีแขนแบบนี้ แบบนี้ละกัน ทีนี้ค่ะทุกคนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็จะต้องเป็นหัวของชินนามอนนะคะ เป็นกำลังใจให้เบสในการวาดหัวด้วยนะคะ ขออนุญาตยืมแบบนะ หัวชินนามอนก็อาจจะออกมาเป็นแบบนี้นะ มันก็หัวเขาก็จะมีความแบบแคบๆนะคะนิดหนึ่ง หัวแบบนี้แล้วก็ออกมา มีหูยาวๆใช่ปะชินนามอน เออ หูก็ไม่เท่ากัน <laughs> ทักษะการวาดรูปแบบติดลบมากเลยนะคะ นี่ แล้วก็จะต้องมีลูกกระตาใช่ไหมคะทุกคน มีหัวแล้วก็ต้องมีลูกกระตา ลูกกระตาก็ มันจะเป็นชินนามอนไหมเนี่ย ประมาณนี้ได้ไหม ก็มีปาก เฮ้ย มันดูเป็น cinnamon นะทุกคน ตายแล้ว เบสก็ว่า cinnamon ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแก้มน่ารักน่ารักตรงนี้ เห็นปะ แล้วก็ทุกคนขามันจะต้องมีเหมือนกับ อันเนี้ยเขาก็จะมีชื่อด้วยใช่ปะ มี copyright นะคะ อันแรกต้องเป็น copyright ก่อน copyright นะคะ เจ็ดหกใช่ปะ เจ็ดหก หนึ่งหกเหรอคะ แล้วก็ซาริโอ ตามด้วยเป็นป้ายชื่อของเขานะคะ ชื่อของเขาก็ออกแบบไหนดีอะ ออกแนวแบบตวัดตวัดนิดนึงไหม ต้องเป็น cinnamon roll ใช่ไหม Cinnamoroll ตึง แล้วก็ เขียนก็ไม่สวยอ่ะ นี่ ได้ปะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปก็ได้อยู่นะ แล้วก็ตอนนี้อาจจะเป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นตรา น่ารักไหม แล้วทำไงดีต่ออ่ะ เป็นแบบดอทดอทหน่อยไหม เป็นดอทดอท เออ เป็น polka dot นิดนึง ตรงป้ายชื่อนะคะโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเบสจะทำข้างในให้ดูกันนะคะ สมมุติว่าเป็นด้านหลังละกัน เออ ไม่ต้องข้างในหรอก เป็น feel แบบ จะบอกว่าอะไรดี อ่ะ ด้านหลัง ด้านหลัง ไม่เอาอ่ะ ด้านหลังเอาไว้ อี พี ถัดไป คือเบสจะให้ทุกคนดูเอาตรงนี้แล้วกันนะคะ ว่าเวลาเปิดฝาเนี่ย มันจะออกมาเป็นประมาณไหนเนอะ ก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นตัว เหมือนกับเราตัดเขาออกมาแบบนี้เนอะ อ่ะ เห็นใช่ไหมคะว่าเป็นตัวแล้วฝาเนี่ยพอถอดออกมาปุ๊บเนี่ยเขาต้องมีความเป็นแบบแหลมๆนี่แหลมๆแบบนี้ เออ ข้างอันนี้คือเป็นส่วนของด้านในนะคะ แล้วก็มีรอยตัดแบบนี้ แล้วก็จะมีตัว ลิควิดเทป อยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โห ทุกคน เฮ้ย ชอบ อี พี นี้ที่สุดเลย สิ่งนี้นะคะคือ ลิควิดเทป Cinnamon ค่ะ จาก Bestb Factory ชอบแบบผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ดูแบบปิ๊งเลยรักเลยนะคะ ถ้ามันหากถ้าหากว่ามันมีอยู่จริงเนี่ย เบสคงไม่พลาดที่จะซื้อแน่นอนนะคะ ราคาที่เบสตั้งเอาไว้ เออ เมื่อ สอง อี พี ที่แล้วยังไม่ได้ตั้งราคาของเลย เดี๋ยวเบสจะตั้งราคาของใน อี พี นี้นะคะ ราคาของชิ้นนี้ที่เบสอยากจะตั้งเอาไว้เนี่ย เบสตั้งเอาไว้ สองร้ อยยี่สิบห้า บาทละกันค่ะ นี่ เป็นลิควิดเทปชินนามอนนะคะ หวังว่าจะชอบกับช่วง Bestb Best Factory กันนะคะ เบสยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายที่อยากจะมาออกแบบอีกนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เบสจะลานะคะ เบสก็อยากจะมาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดนิดนึง หลังจากที่เบสได้ทำคลิปนี้แล้วเบสก็รู้สึกว่าเบสลืมใส่ราคาของสองคลิปที่ผ่านมาเนาะ ก็คืออย่างปากกาลาล่าเนี่ยเบสรู้สึกว่าเป็นปากกาที่ขยับได้แล้วก็น่ารักขนาดนี้เนี่ยซาริโอเนี่ยเขาน่าจะขายอยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะตัวนี้ ส่วนเจ้าตัวยางลบ ยางลบหมีที่อยู่ในคัพเค้กตัวนี้เนี่ย อาจจะถูกมาหน่อยนึงก็เบสให้เป็นชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะกำลังดี ตัวนี้เออ หวังว่าจะชอบช่วง Bestb Best Factory กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย